ระเบียบพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จะปฏิบัติอย่างเดียวกัน ยกเว้นการกล่าวคำบูชาที่กำหนดให้ใช้เฉพาะวันนั้นๆ ระเบียบการเวียนเทียนมีดังต่อไปนี้ เริ่มต้นด้วย ทางวัดประกาศให้พุทธบริษัททราบทั่วกัน โดยบอกเวลาประมาณตอนบ่าย หรือตอนค่ำแล้วแต่สะดวก เมื่อถึงเวลาที่ทางวัดนัดหมาย ให้มาประชุม พร้อมกันที่หน้าพระอุโบสถ หรือลานพระเจดีย์ อันเป็นหลักของวัดนั้นๆแล้ว จะมีการจัดแถวในการเวียนเทียน พระภิกษุอยู่แถวหน้า ถัดไปเป็นสามเณร ท้ายสุดเป็นอุบาสก อุบาสิกา จะจัดให้ชายและหญิงอยู่แยกกัน หรือคละกัน แล้วแต่จะกำหนด การปฏิบัติของผู้เวียนเทียน ทุกคนถือดอกไม้ธูปเทียนตามแต่จะหาได้และศรัทธาของแต่ละคน เมื่อพร้อมกันแล้ว ประธานสงฆ์จุดเทียนและธูป ทุกคนจุดตามแล้วถือดอกไม้ธูปเทียนที่จุดแล้ว หันหน้าเข้าหาปูชนียสถานที่จะเวียนนั้น ประธานสงฆ์กล่าวนำว่านะโมพร้อมกันสามจบ จากนั้นกล่าวคำถวายดอกไม้ธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย ตามแบบที่กำหนดไว้สำหรับวันนั้นๆ เป็นคำคำเฉพาะคำบาลีเท่านั้น ทุกคนว่าตามจนจบ จากนั้นประธานสงฆ์เดินนำแถวด้วยอาการประนมมือถือดอกไม้ธูปเทียน เวียนรอบสถานที่ที่เวียนสามรอบ โดยเดินด้วยอาการสำรวม และระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ รอบแรกพึงระลึกถึงพระพุทธคุณ ด้วยการสวดพระพุทธคุณบทว่า อิติปิโสภควาไปจนจบ หรือให้นึกถึงพระพุทธเจ้า รอบที่สอง พึงระลึกถึงพระธรรมคุณด้วยการสวดพระธรรมคุณ บทว่า สวากขาโตภควตาธัมโมไปจนจบ หรือให้นึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า รอบที่สาม พึงระลึกถึงพระสังฆคุณด้วยการสวดพระสังฆคุณ บทว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆไปจนจบ หรือให้นึกถึงพระคุณของพระสงฆ์ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เมื่อเดินครบสามรอบแล้ว ให้นำดอกไม้ธูปเทียนไปวางไว้ที่ทางวัดได้จัดไว้ให้ หลังจากนั้นก็เข้าไปในพระอุโบสถหรือศาลาการประเรียน สวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมกัน เสร็จแล้วฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ เป็นอันเสร็จพิธี